พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้บ่าวส้นก็ลงมาแปลงมันนะครับ จะพาพี่น้องมาดูมันในแปลงนี้นะครับ แปลงนี้นั่นนะครับใส่ไม้มันเหลืองตีนเต่านะครับ พี่น้อง ซึ่งแต่ก่อนให้คนอื่นปลูกนะครับ เป็นที่ของพี่ชายนะครับ เป็นที่ของพี่ชายของบ่าวส้นนะครับ แต่ให้ชาวบ้านเพิ่นปลูกนะครับ เพราะว่าพี่ชายนั่นไปอยู่ภูเก็ตนะครับ ซึ่งคนที่เขาปลูกแต่ก่อนนะครับ เขาก็จะใส่แต่เคมีนะครับ ก็เลยดินก็อยากด้านนะครับ ใส่เคมีเป็นหลักนะครับ เลยใส่ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ พี่น้องไนโตรเจนแล้วก็สูตร15นะครับ สูตรเสมอ ซึ่งเป็นสูตรสำเร็จที่พี่น้องเกษตรกร คนเห็นมันนะครับ ใส่กันดีนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ใส่กันแพร่หลายนะครับ แต่ว่าผลผลิตนั่นบ่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ มาปีที่ผ่านมานะครับ ก็เลยปรับปรุงโดยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพรองพื้นนะครับ พี่น้องก็สีดน้ำหมักมูลหมูนะครับสีดน้ำหมักมูลหมู3รอบในแปลงนี้นะครับ ก็ฟื้นฟูกลับมาพอสมควรนะครับ หัวบ่ทันใหญ่นะครับ แต่ว่าหัวยาวนะครับพี่น้อง หัวยาวเพราะว่าเฮาสีดน้ำหมักขี้หมูนะครับ หัวมันก็จะยาวนะครับ พี่น้องนี่นะครับ แต่ว่าหัวยังบ่ใหญ่เท่าที่ควรนะครับ ก็ถือว่าปรับปรุงมาได้คืนสภาพมาได้นิดนึงนะครับหัวมันก็จะอยู่ในระดับนี้นะครับ ที่เฮาปรับปรุงมานะครับ ซึ่งเขาใส่ปุ๋ยสูตรสำเร็จสูตร15กับไนโตรเจนนั่นหัวมันก็จะน้อยกว่านี้อยู่นะครับ แต่ก็สั้นนะครับ หัวมันจะสั้นครึ่งหนึ่งของตัวนี้นะครับ แต่ตัวเฮาสีดน้ำหมักมูลหมูนะครับ มันก็จะหัวยาวนะครับ หัวยาวขึ้นนะครับ หัวใหญ่ก็ยังบ่ทันใหญ่ยังบ่ทันโตปานใดนะครับ ให้เฮาปรับปรุงอีกในปีนี้นะครับ ก็จะพื้นสภาพมาคือกับดินใหม่เลยนะครับ พี่น้องดินตรงนี้ผ่านการใช้งานมาโดดนะครับเรามาดูกันนะครับสำหรับในมื้อนี้ก็จะเอามันไปขายนะครับ หลังจากที่ไถไว้แล้วนะครับ เอาไปขายน้ำแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับในรอบนี้ก็จะเอาไปขายต่ออีกนะครับ ก็มาติดตามกันต่อนะครับ พี่น้องมาดูหัวมันกันนะครับ มาเบิ่งหัวมันกันนะครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับ คือผลงานของน้ำหมักมูลหมูนะครับ ก็ถือว่าฟื้นฟูดินฟื้นฟูขึ้นมานะครับ หัวมันก็ขึ้นมานะครับ หัวมันยาวกว่าเดิมไป2เท่านะครับ พี่น้อง แต่ว่าหัวโตนั่นก็โตขึ้นมานิดนึงนะครับ รออีกถ้าหากเข้าปรับปรุงดินได้อีกในปีนี้นะครับ ก็น่าจะดีขึ้นมากกว่าเก่าหลายนะครับ ก็มาดูหัวมันกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวส้นนำนะครับ พี่น้องตามบ่าวส้นมาทำงานกันเลยนะครับ แดดก็ฮ้อนสำหรับในมื้อนี้นะครับ ตามกันมาพี่น้องนะครับ
หัวบ่ใหญ่ของยาว มันนำที่หมู เออ ยังบ่ทันคือขี้ปุ๋ย
ของแท้ของดีต้องมีโลโก้ติดอยู่บนรถ
ตัดคือบาท งาม หัวแท่นคือมันเหี่ยว ตัดยาก เพิ่นก็สิแล้ว
เพิ่นอย่าหันดากใช่หมูไหมเออ
เพิ่นมื้อนี้ก็สิแล้วล่ะว่าไถ เหี่ยวไถเอาไถทะเลมัน บ่ไถได้ใด
นี่
ง่ายดินแข็งมันก็ม้อยละคนเนาะ
ไปไข่มันนี่นะ
ต้อง
เลือกบ่อยู่ว่าเด้ผู้อื่นที่ได้ไทยนะ
ไถแล้วเขกกระโดดมือได้เอามาตายเถอะเนาะ มันก็เบิดละ ไถมันเป็นมันก็เอามาไว้ เจ้าแข่งกันได้ แล้วก้นนี่ก็ยังได้มือละสองลบสามลบ มันอยู่เนาะแม่เพิ่นยังอันนั้น อันนั้นก็เกิด บาดนี้ผัดยางมันขึ้นราคานี่เด้ กรีดยางนั่นเลย
อีหมูบ่ได้ปิดได้อีหมูกีดต่อ
โอ้ยเพิ่นสิปิดอะไรเพิ่นห้องเอาเงินไปให้รถป้าเจ้าป้าเจ้า
ก็ได้ปานนี้เพิ่นเอา
โอ้ยติดเสน่ห์ไอ้ชนซะเนาะไอ้ชนซะเนาะละว่าอยู่เด้ โอ้ยโทษครับ
สิได้ติดเสน่ห์ไผแล้ว ปีกายนี่พัดบ่ได้เฮ็ดปีช้างไปนำตาแจ๊กเบิดปีเพิ่นว่า บ่ได้อยากไปนำผู้ใดเด้อค่ะมันบางเหตุการณ์มันโดนบังคับ
โอ้ย เงาเดียวนั่นนี่
บังคับแบบใดเพิ่นว่าอย่าถามบ่อยากเว้า ถามเฮ็ดหยัง
บังคับได้บังคับ
เออ
เอาบังคับแล้วก็พอ
ไปของปู่ของย่าบัดเขาบ่เอาเงิน
ถึง หัวมัน
เอาของปู่ของย่าเอาแล้วเจ้าไปกินสลีวี่วี่ไปสบายใจจะบอก
เขา ว่าเลย
ได้เคย เขาเคยจะบอก ปีนี้ยังว่า กูบ่ไปไปสิไปอีกอยู่
โอ้ยน้อยน้อยน้อย
ลุ้นไป เอากล้องซะก่อนนะ
มึงยอไหม
อืม
มึงยอ
ไม่ค่อยเป็นพรีเซนเตอร์อีก
มึงยอม
ลึกดี
งอโชว์เลย
เอาเข้ากล้องเข้ากล้อง
เออมึงก็หยุดแล้วก็
แม่ก่อนพี่แม่ก่อน
โอ้ย
หน้าหล่อๆนะเอาออกโชว์หน่อยเออคนจะเป็น
อย่าปิด เออ
อย่าปกไว้น่ะนะ
ได้อีสัง พกไว้เฮ็ดหยัง
บ่ได้บ่ได้ออกสื่อบ่ได้
โอ้ยออกเลยแล้วกำไรสั่ง
เขาสิจำได้
เป็นอย่างบ่ มีข้อแข้งอิเล็กทรอนิกส์ดอก
เขายังเพื่อให้กำไรพิเศษเหรอ
เออ
รู้นี่นะ เอาไปย่าง
หัวมันตึงเลยลองนี่นะ
ตื้นแถวนี้ แถบเบิดแถบเลยนะ สุดละสุดเลยนะ
ปีหน้าแห้งได้การแล้วปรับปรุงได้
เออหมอ
เบิดฤทธิ์
ขี้หมูเศร้าสอบล่ะ
ปุ๋ยเคมีกับเจ้า
เป็นเงา
ตอนไทยคือ
แต่ว่าปีนี้นั้น
ตอนนั้นผมขึ้นลำบริพี่ได้นี่นะ
ลำนาบ่ได้งามก็ดอกความไม่อยู่ก็ได้ของ
ไทยขึ้นมาแบบหัวมันก็ตึง
โอ้ยอย่าไปดูถูกได้ว่าลำบ่มี
ลำเซอสิไปคือนางจีนนี่
จนเหลือ
อันตัดไปเง่าใดพัดพากันพัด
คุ้มเหลือ วัด
ดีแล้วของบ
พัด
พร้อมใจโก
ยนเถอะ
พัดบังดู
โก้อยู่สองคนเขานะเป็น
พัด
ลำมัน
ซิปอยู่ฝั่ง
พัด
บยนนี่
ปุ๊เออ
รุ่นแบบแสดงหนังจีนใส่นะ
น้อยเฮาสองคนนึงอะ
เขานะเป็นซิปบ่มีหัวเสียง
เขาก็ไม่ได้ยินเสียงเขา
จักน้อยทางบ่แดงจักน้อยเห็นทางบ่แดงเลย
เออ
จักน้อย ปัดหัวมัน บนพื้นจ้ะ
เป็นหรือเปล่า
เขาจะสิว่าเขาว่าแล้วเนาะจักน้อยโอกเอก
อยู่หน่อยเห็นไอ้นม
อยู่เหลือ
เมื่อน
โลคนนี้นะ
เมื่อนที่พายได้เป็นเทพผู้เด็กอยู่ถึงมันอยู่กกบก
ถึงเฉย
พูดคำ
มันตายมันแล้วก็จักไปหน่อย
การนะที่ได้ทำนี้มันลองอะไร ได้มันหัว
เพื่อคอยก็ มันเมื่อยทั้งเมื่อก็ จนได้ หายเอาทั้งเพื่อเลยมันเมื่อย
เออ
โอ้ยจักสิว่าจักสิเฮ็ดนั่นได้เนาะ
ถามดีๆเพิ่นก็หายของเพิ่นอารมณ์บ่ดีเด้คนโซ่
ตามใจไปเบิดเลยตามใจเลย ตามใจ
ถามว่ากินอันนั้นอันนี้ได้อยู่ก็ยังกินไม่ได้เนาะไม่ได้เป็นหยัง
คุณ บ่
อ้าว
คุณได้
อย่ามาถือของขลำ บ่
คุณได้ สนุก ถึกมืออันนั้น
ได้
เออเขาถาม
เป็นหยังเดี๋ยวนี้สิถามเป็นหยังเดี๋ยวนี้คุณได้
ได้บ่ก็ยังย่างไปใช้ขนาด
ได้เลยมันจะเป็นหยัง มันจะเป็นหยังได้เดี๋ยวนี้
ย่างไปในกกอันนั้นน่ะ ผัดเขาไปกินเหล้าเนาะในกกอัน
เดี๋ยว
นั้นน่ะ นี่กูบ่ได้ไปใช้ นี่กูย่างมาได้ซื่อ
ช่วงนึงเฮาผัดมีเวลา นั้นอยู่นำเพิ่นแน่ เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงให้เพิ่นละ ตอนนั้นเฮาเฮ็ดให้ก็เว้า เฮ็ดอีหยัง กูสิไว้เฮ็ดอยู่นั่น กูสิไว้เฮ็ดอยู่ ไม่ ผู้ใดสิเฮ็ดให้เจ้า เจ้าเฮ็ดเอาเองบ่ เออ ข้อยสิปล่อย คันสิเฮ็ดเอาเอง ข้อยก็สิบ่เฮ็ด ไปมารถ เห็นแต่ไปนั่งก็จ่ออยู่ไอ้เตียงเลย ก็ค่อยเฮ็ดนั้น นอนบ่ได้เด้ ช่วงนี้มันฮ้อนเนาะ มันเทิง ลมก็บ่มี
พัดลมบ่มี
โอ้ย บ่ได้มีเนาะ บ่มีไฟเนาะ
เออ บ่มีไฟ จะได้เว้าใหญ่
ไฟห้าหัวหลาย
เออ นั่นแหละ ผู้ให้คนข้าวเดียวนึง ที่เที่ยงหาก็ไปที่เฮาเว้า ตังก็บ่อยู่ แอบแม่ได้มาเสีย
จำไว้ คำขอไว้ตัว ห้ามเมื่อยแล้วบอก ห้ามเมื่อย
พอแห้งแล้ว
บ่มีคำว่าเมื่อยนะ
บ่มีคำเมื่อย ไปลุกดิ นั่งโจโก้อยู่คือเก่า
บ่มีความเมื่อยจะได้มันลาเลยติ
ฟังอยู่
บ่ได้เมื่อยได้มันลา
แต่หาบ่ได้เฮ็ดตาม
มันง่ายมันลาแล้ว
นี่ก็ฟังอยู่ แต่บ่ได้ลุก บ่ได้มีคำว่าเมื่อย แต่หาบ่ได้ลุก
อันนั้นละเด้อ ตังเด้อ คิงฮ้อนนี่นะเด้อ
ธรรมดาคือนี่คอย
เจ้า
เอาสามร่องนี่ขึ้นไปเลย
อะไร
เก็บขึ้นไปหมดเลย อันนี้
นะ
เบ้าเดี๋ยวมันแอบ
ได้เลยเหรอ
เอานี่ยาดอกมันแดดอ่อนอยู่
มีประมอนก็นั่นอยู่
บ่ ถ้าเฮาได้เหยียบแล้วเทื่อนึงน่ะ ใครแน่อยู่ ได้แล่นร่องพี้แล่นร่องนี้น่ะ บ่ได้ร่องนี้ ถอยมาอีกจักหน่อยนะ เอาสองร่อง สองกองนี้พร้อม แล้วก็กองนี้พร้อมนะ แล้วก็หน้านี่เอาหมดเลย
อาบน้ำส้มให้ป้า ต้มน้ำ
ให้มันเหลือแต่แถวนะ
เจ้าแค่
ในหั่นบ่ติดแก่นก็ขึ้นมาเอาตัวนี้ มันก็สิเหลือบ่หลายมันแป๊บเดียว ฝั่ง
ต้มให้มันนั่นนอนลงไปอีก
ยกออกเลยเด้อ กองเขียว
อย่ามา
อ้าว บอกว่าให้ออกมาน่ะ
อย่ามา พาน้องมาทีละ
ประตูเพน่ะเด้อ ความหมู่น่ะเด้อ เด้อ
อันมันไผได้เสื้อลานมันนะ ลานอีสะเงอะนี่บ่
ฮะ
เสื้อ
เสื้อใส
กล้วยได้มันนั่นเสื้อหยัง
ไม่ใช่ เสื้อ
เสื้อลานยาง
ลูกชายเพิ่นเอาเมือเลย
เสื้อลานยางไปให้เครดิตลานมันผู้
เอานะกล้วยตอกเลยเนาะ ถ้าเราลงได้อีสะเงอะนั่นเสียโทษอีห่านี่มึงเด้อ กูเอาอัน
ดีแล้วกูไป
ผัวมึงคือได้
ได้จัง
ผัวมึงแม่นได้ก่อนหมู่แม่น
เราเอาเมือก่อนหมู่
อัน
เด่นนะ
โอ้แม่นบ่ ถามนะ เสื้อมาสิได้ โอ้ย ลานมัน เราอะ เราตอบไปได้แต่เฉยอีก เราอะ เราเว้าผิดเด้อ เราเว้าผิด โอ้ อีสะเงอะ อันนี้เฮาเว้า กูขายมันให้มึงสามส่วนเลย บ่ให้กูเลยเนาะ กูสิไปหามึงเด้อ
แม่เย็นได้ละเห็น โอ้ย